ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอค
ควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ครับผม
EP ที่ 193 ถึง 195 นะคะ
ครับ
ก่อนจะไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผม ไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
บุญคุณที่พวกท่านเคยช่วย
นี
ฉินหมิง่ไม่เคยลืม
อาจารย์ส่งมาดิว
สถานการณ์แบบนี้ที่ต้องการแรงจากทุกคนช่วยกันป้องกันศัตรู ฉินหมิงมาครั้งนี้ก็อยากร่วมมือกับโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโต
อาจารย์ฉิน ตอนนี้ฝ่าบาทให้ความสำคัญกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่สุด ทรัพยากรผู้มีความสามารถ เหตุใดต้องร่วมมือกับพวกเราด้วยล่ะ
ตอนนี้บนดินแดนก็มีวิญญาจารย์อิสระไม่น้อยที่ปัดคำเชิญของจักรวรรดิวิญญาณยุทธต่อต้านพฤติกรรมป่าเถื่อนฟาบาทจะผูกมิตรกับอิทธิพลทุกด้าน ปรับปรุงจัดตั้งกองกำลังวิญญาจารย์อย่างเข้มงวด แต่ว่า วิญญาจารย์อิสระส่วนใหญ่ไม่เข้าใจการทำงานเป็นทีม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการสู้รบเพื่อกองทัพ ถึงแม้อาจารย์อยากจะคิดยุทธศาสตร์การรบที่ล้ำเลิศออกมาได้ แต่จะทำให้เหล่าวิญญาจารย์เชื่อถือและเรียนรู้ได้ยังไงยังคงเป็นปัญหาใหญ่
เรื่องพวกนี้คือสิ่งที่พวกเราถนัดพอดี
ถูกต้อง สิ่งที่สำคัญก็คือพลังของอาจารย์ในโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตหากได้การอบรมจากทุกท่าน ต้องฝึกฝนทหารที่องอาจออกมาได้แน่
อุ้ย ยังไงเล่าว้าย
อ้าว
เบียดทำไม
อยากเข้าร่วมเหรอ อ่า
ดี ในเมื่อฝ่าบาทกับอาจารย์ใหญ่ยอมรับในพวกเรา ก็ไม่มีอะไรให้กังวล ร่วมต่อสู้ด้วยวิธีแบบนี้ได้ คนแก่เฒ่าอย่างพวกเราก็ไม่ถือว่าเสียชาติเกิดแล้ว
โอ้ มาคุยง่ายอยู่นะ
ใช่
มา
มาที่นี่บ้าง
อันนี้เสาที่ 4หรือเสาที่ 5เนี่ยที่ 4เออเสาที่ 4
เชิญผู้อาวุโส ข้าคือถังซานจากการทดสอบที่ 5 ของเทพสมุทรตั้งใจมาขอท้าประลอง
อ่า
อืม
โอ้นี่
ปลาดาวอะเหรอ
เออเหมือนในตัวนั้นเลยที่น้อง
ใช่นั่นอะที่มึนมึนงงอะ
ใช่เจอ ใช่อันนั้นเจอหลอกจาก
โว้ว
แมงกะพรุน
ปรากฏตัวแล้ว
เฮ้ยคนนี้เพิ่งเคยเห็น
กวักมือเรียกเลยครับ
ถึงแม้ตอนนี้เสียวอู่จะมีเวลารวมจิตวิญญาณและร่างกายเข้าด้วยกัน2ชั่วยามแต่การต่อสู้ก่อนหน้านี้ได้ผ่านเวลาไปกว่าครึ่งแล้วยังต้องเจอกับพรหมยุทธ์มังกรสมุทรที่แข็งแกร่งอีก การสู้สนามนี้
อืม
ต้องรีบสู้รีบจบให้ได้
อ่า
มังกรสมุทร
ทักษะวิญญาณที่จะ
โอ้เริ่มเลยเหรอ
กายแท้วิญญาณยุทธ
โอ
ไก่แท้วิญญาณยุทธเช
้ เริ่มกายแท้วิญญาณหยุดเลยอะ
โหดจัด
โอ้โหอุ้ยทำไมมีหลายอันนั้นจังเขาเป็นปลาเหรอปลาดาวเหรอเอ้ยไม่ใช่อะไรอะ
โอ้โห โอ้ยเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะ
แมงกะพรุนปะ
แมงกะพรุน
อู้ อุ้ยนี่น่ากลัวมาก
โอ้โห
กลัวรัดกาปะเนี่ย
โหด
แขนจะเยอะไปไหนดาราสมุทรอะไรกันปีศาจชัดๆ
เออ
เออ
น่ากลัว
โหดมากเลยอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย
ต้องหาจุดอ่อนอาจจะเป็นตาก็ได้
เดี๋ยวเจอขวาน
จิ้มตาเลย
เขาคงรู้ว่าพวกเราน่ะไม่ธรรมดาจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้เลยถือโอกาสชิงความได้เปรียบ
เขาเลยกายแท้วิญญาณยุทธใส่เลยอันดับแรก
อืม
รู้ว่าไม่ธรรมดาไง
พรหมยุทธ์ดาราสมุทรก็เป็นวิญญาจารย์สายควบคุม
เขตแดน
อ่า
วิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับสายควบคุมระดับสูงคือใช้การควบคุมวาทะการควบคุม
อืม
อ่า ใช้ยาก
วงแหวนวิญญาณแสนปีสามวง
โอ้แต่
โอ้โหจับ
ไม่
ดูดกลืนเหรอ
ลงพื้นเลย
บนหนวดมีปุ่มดูดไม่เพียงดูดจักรพรรดิเงินครามของข้ายังดูดพลังวิญญาณของข้าได้ด้วย
โอ
โอ้โห้
ทักษะวิญญาณที่7กายแท้เงินคราม
ไก่แท้เงินคาม
เออ อู้อย่างสวยอันเนี้ย
เชชื่อท่าก็ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะอันที่เจ็ดเนี่ย้
อู จับเบี่ยงเหรอ
อ่า โหถูกดูด โหดจัด
เทพสังหารโจมตี
เออ
โอ้ระวัง
โอ้โห
พลังวิญญาณกำลังไหลออกแข่งข้อต่อไปไม่ได้แล้วทักษะวิญญาณที่5ของราชาเงินคำ
หนุ่มๆไว้โอกาสสะสมพลังไม่มีประโยชน์หรอก
วิธีโจมตีเป้าหมายเดียวของข้ามีเพียงของราชาเงินครามที่รวบรวมพลังโจมตีไว้จุดเดียวได้หมายความว่าในสถานการณ์ที่พลังโจมตีเท่าเทียมกันอานุภาพของมันมากที่สุด
โอ้โห
อุ้ย
โหตัด
ขาดเหรอ
เยี่ยมไปเลย
ใช่
อย่าดีใจเร็วเกินไป
งอกได้ไหมอ่ะ
อย่าว่า
โหดเกินนะ
งอก
ทักษะวิญญาณที่ห้ากำเนิดไหม
นั่นไงกำเนิดใหม่บ้านอะงอก
กำเนิดใหม่ อู้
นึกไม่ถึงว่าจะงอกใหม่ได้ด้วย
นึกว่ากำเนิดใหม่เอาใหม่มาทำอะไร
กำเนิดใหม่ไม่ใช่ไหม
<chuckles> <chuckles>
อืม
โอ้โหดอ่ะ
โอ้พิษเหรอ
อุ้ยสีเขียวพิษเหรอ อุ้ยมีอะไรอ่ะมีช่องอะไรอ่ะดูดเหรอ
อะไรเนี่ยกาแล็กซี่ป่ะเนี่ย
มีมิติเหรอ
ไม่ได้เหรอตัดไปเท่าไหร่ก็ไร้ประโยชน์ ไม่ได้การแล้ว
อืม
และเมื่อบนหนวดของเขาจะมีฤทธาอีกด้วย แข่งข้อต่อไปไม่ได้แล้ว
วิชา พิษ
สรรพสิ่งทั้งหลายได้ของกลืนกลาย
วุฒ
อะไรนะ
สรรพสิ่งทั้งหลายคือเขตแดนวิวัฒนาของแดนเงินคราม
หนึ่งคืนกาย
กลืนกาย
ในฐานะเขตแดนก่อนกำเนิดสามารถเพิ่มพลังให้กายใช้วิญญาณยุทธได้
นั่นไงที่ก็ไปมันดูดได้หมดอ่ะ
ดูดพลังอ่ะเหรอ
ใช่
ลองเทียบกันดูว่าการดูดกลืนของใครแกร่งกว่ากัน
เออเอาสิ คุณดูดผมก็ดูดอ่ะดูดไปดูดมา
เออ
สมกับเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์พลังดูดกลืนของเขาแกร่งกว่าข้า
เอา
โง่เขลานักถังซานแล้วเจ้ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอยิ่งสัมผัสทุกตำแหน่งความสามารถในการดูดกลืนของข้าก็ยิ่งมากตามในฐานะผู้สืบทอดเทพสมุทรจะทำให้ข้าผิดหวังจริงๆให้ข้าจบละครที่น่าขันฉากนี้ซะเถอะ
กรรม อุ้ย
ทักษะวิญญาณ
อือหือ
อย่าเพิ่งมั่นใจค่ะ
ที่เก้า
ปัด
แรงดึงดูด
แรงดึงดูด
แรงขึ้นลง
โอ้
อย่าเพิ่งมั่นใจเลย
แรงดึงดูดเหมือนแบ็ค
ทางจานอาจจะมีอะไร
มันหลุมดำอ่ะอันตรงเนี้ยอันที่เป็นก้อนๆอ่ะก็ดูดทุกอย่างเข้าไปอ่ะ เออ เอาเข้าไปเลยแล้วกัน
ก็เข้าไปเลยละกัน เข้าไปจัดการด้านในเลย
เออ มิติอีกละมิติส่วนมากถังซานจะชนะนะตลอดเลย
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหน
ที่นี่ที่ไหน ร่างกายเบามากเลย รอบข้างไม่มีอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
พลังวิญญาณไหลออกเร็วขึ้น10 กว่าเท่าเลย
ปลาสิบเท่า
พี่ซานถูกหนวดดูดเข้าไปข้างในแล้ว
ไม่ดีแน่ แรงดึงดูดมหึมาจากทักษะวิญญาณที่ 9 ส่งผลต่อจิตวิญญาณคนทำให้ถังซานไม่รับรู้ความเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกาย ถ้าจิตสำนึกทำลายการผูกมัดไม่ได้ ถังซานจะออกมาไม่ได้ตลอดกาล
อุ้ยตลอดกาลเลยอ่ะ
ไม่รับรู้เลยอ่ะ
อุ้ยกระดูก
เฮ้ยกระดูกของน้อง น้องมาเรียกสติอีกแล้ว
นี่เสียงของทุกคนเนี่ย ที่นี่เหมือนเขาวงกตมากเลยมองไม่เห็นทางออกเลยสักนิดทำได้แค่ลองดูแล้ว พลังวิญญาณไหลออกไม่หยุดทักษะวิญญาณก็ใช้ไม่ได้ร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆไม่ว่าที่นี่คือที่ไหนข้าต้องออกไปให้ได้
อ๋อ ทำยังไงอ่ะ อุ้ยอะไรแตกอ่ะ
ก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมไม่เหรอ
นั่นอะไร
หัวใจเหรอ
แสดงว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนของมันป่ะผักอันนี้ก็น่าจะออกไปได้ป่ะ
เหมือนไส้อะเมื่อกี้เป็นเกลียวๆกลมๆอ่ะ
อืม แล้วสมอง
หรือหัวใจ
เอออาจจะใช่
อะไรเอ่ยอันนี้เป็นเกลียวๆอุ้ย ถังซานนี่
เออ ร่างเขาเหรอ
พลังวิญญาณที่ไหลออกมาเหมือนจะช้าลงกว่าก่อนหน้านี้แล้ว
ทำอะไรอ่ะทำไมมันช้า
เปิดเผยตัวเถอะ
โอ้สู้อย่างนี้เลยอ่ะ ไม่มีพลังวิญญาณด้วยอ่ะ
คิดว่าจะหาข้าเจอได้เร็วขนาดนั้น
อ๋อหาไม่เจอค่ะ
เพราะในเขาวงกต
ต้องหาให้เจอ
ข้าได้ทำสัญลักษณ์ไว้หมดแล้ว
ใช่
อืมก็เลยไม่หลงทางงี้เหรอ
โอ้โห
เออ
ว่าหาข้าพบก็มีประโยชน์เหรอทักษะวิญญาณที่สี่ร้องระหำเสียงอะไรเนี่ย
โอ้โหโหดมากเลยคนนี้
ร้องระห่ำ
โอ้
โอ้
ถังซานจะไม่มีทางเอาชนะข้าได้หรอก
โอ้ ต้องมีสิถังซาน เอ้ยเสี่ยวอู่มาแล้ว
นี่ไง เออ เดี๋ยวมาช่วย
เจ้า
พี่ ข้ามาช่วยท่าน
เองก็ระวังตัวด้วย
มา คู่บุญ
อ้าวถ้าแบบนี้ ถังซานจะชนะได้เหรอถ้าเสี่ยวอวงมาได้แบบไม่พอเหมือนต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เฮ้ย
ไม่พออะไรอ่ะ
น้องคงสติได้สองชั่วยามปะ ถังซานว่าใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งอะ
นี่ไงก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
เจ้าร่วมมือกันในคำถามอ่ะ
แล้วเสาต่อไปล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นเพียงการดิ้นรนก่อนตายเท่านั้น
อืม
ท่านคิดว่าข้าทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อตามหาท่านเหรอไอ้หนวดมากมายขนาดนี้มีหนวดหนึ่งที่ไม่มีสัญลักษณ์รวมทั้งในความเป็นจริงก็ไม่เคยโจมตีข้าเลย
ไม่ได้การแล้ว
อ๋อ
เออ เห็นไหมเขาชอบมีอะไรแบบนี้
ฮะ
เออ
ตรงนั้นก็คือจุดที่เขาอ่อนแอที่สุด
แย่แล้วพลังวิญญาณผลาญไปหมดแล้ว
อ๋อ
พี่
เสืออูเคลื่อนที่พริบตาไปตรงนั้น
เอาน้องใช้ได้เหมือนกันเหรอ
เคลื่อนที่พริบตา
ถึงนั้นต่อต้านทักษะวิญญาณที่8ประสาน
โอ้ โอ้โห เสี่ยวอูโหดจัดเลย
ทักษะวิญญาณที่6หมุนวนดับสูง
โหงัดออกมาแบบทุกอย่างเลยอะที่มีอะ
ใช่
ฮะ
การสวรรค์ไร้พ่าย
อืม โอ้โหเอาถังซานออกไปก่อน
อย่างแล้ว
ดูดเหรอ โอ้ โอ้โห อืม
นี่คืออะไร
ดูด พิษเหรอ อ๋อร้อนเย็น
ศักยภาพไม่ด้อยไปกว่ากระดูกวิญญาณแสนปีแล้ว
พี่สู้เขา
อืม
พลังวิญญาณของข้า
ดูดก็ดูดเหมือนกันน่ะ
ยอดลายพิศาจใช้วิธีของผู้อื่นสั่งสอนตัวข้าเอง
โอ้แตก
ก็ดูแมงมุมพัฒนาไปถึงแสนปีแล้วอะ
ผู้อาวุโส ยอมแพ้เถอะ ข้ารับรู้เสียงหัวใจเต้นของท่านอย่างชัดเจนแล้วถ้ายังไม่หยุด จะทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงที่ไม่อาจชดเชยได้
ข้ายอมแพ้
อ่อนข้อให้แล้ว
โอ้
ข้าจะคืนพลังชีวิตที่ดูดซับกลับมาให้ท่าน
อ่า
อ่าโอ้โหเกือบนะ
นี่คือกระดูกวิญญาณภายนอกของเจ้า ไม่นึกไม่ฝันว่าทักษะดูดกลืนที่ข้าภูมิใจที่สุดจะพ่ายแพ้ต่อเจ้า เจ้าชนะแล้ว
ถังซานผ่านการทดสอบเสาศักดิ์สิทธิ์ดาราสมุทรเสียวอูเคียงข้างผ่านการทดสอบ
พี่ดีจังเลย
ขอบคุณผู้อาวุโสมาก
ไม่ค่อยจะเหลือเวลาเท่าไหร่อะ มันเหลืออีกตั้งหลายนะ ตอนนี้เสาที่4หรือ5 5มี7เสา อะไร <laughs> ให้ดูเลยให้ดูหนังเงือก
มีดนตรีด้วย
นั่นอะไรอ่ะนางเงือกเหรอ สวยมากเลย
เอา
การต่อสู้นี้คือการทดสอบสุดท้ายของจูชิง
จูชิง อีกเดี๋ยวระหว่างการประลองเจ้าห้ามฝืนเด็ดขาดหากทำไม่ได้ก็ยอมแพ้รักษากำลังเอาไว้ รอหลังจากข้าเอาชนะนารีสมุทรเจ้าค่อยท้าประลองอีกครั้งเอาชนะให้ได้ในครั้งเดียว
จูชิง
ขอบคุณนะพี่ซานแต่ข้าเชื่อว่าตัวเองทำสำเร็จได้การทดสอบก่อนหน้านี้ท่านทำเพื่อพวกเรามามากแล้วครั้งนี้ควรให้ข้าตอบแทนบ้าง
โอเค
อย่าลืมว่านอกจากท่านกับมู่ไปแล้วพลังวิญญาณของข้าสูงสุดนะ
สมกับเป็นจูชิงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ง่ายๆ
การต่อสู้ของพวกเราเหตุผลที่จำเป็นต้องชนะก็มีอยู่อย่างเดียวเสมอมา พูดดีมากจูชิง
จบปะเนี่ย